Hi สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กันที่ช่อง Chill Life Channel ค่ะ พบกันกับพอสนะคะ วันนี้พอสจะมาปูกระเบื้องยางค่ะ พอสสั่งมาเยอะเลย นี่ นะคะ ก็คือวันนี้จะมาปูกระเบื้องยางห้องเล็กห้องข้างหลังเนี่ยค่ะพอซื้อมาตารางเมตรละ100กว่าบาทเองนะ มันถูกกว่าที่เราไปช็อปในห้างอะ่ะ เราก็เลยสั่งมาประมาณนี้ แต่ว่ามันใช้ไม่เยอะ รอบนี้หมดไป 1,400นะคะ แล้วก็ลองทับๆดูละ มันก็เหลือด้วยอ่ะ เอาเป็นว่า ห้องนี้ของเรามันขนาดแค่ 3.5 คูณ 2.5 ถ้าใครเป็นห้องใหญ่ก็ต้องเตรียมเงินไว้เยอะกว่านี้ แต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันเป็นกระเบื้องยางไง กระเบื้องยางมันก็กันน้ำได้ไง ปลวกก็ไม่แทะด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ชอบ สำหรับเราเราเลือกเป็นแบบมีกาวในตัวนะคะ เพราะว่ามันปูง่ายเนาะ เราก็ปูกันง่ายๆ เดี๋ยวเรามาทดลองกันก่อนนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครอยากได้การแนะนำนะคะพอจะทำคลิปอีกคลิปนึงนะคะ แนะนำเกี่ยวกับกระเบื้องยางนะ พื้นไม้ลามิเนต แล้วก็เสื่อน้ำมันนะคะ มาบอกรายละเอียดแบบครบเลยนะคะ น่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปปูกระเบื้องยางกันแบบง่ายๆนะคะ เราเลือกเป็นกรรไกรกับไม้บรรทัดนะคะ ก็คืออันเก่าอะค่ะที่เราปูเสื่อน้ำมันไปเราก็ชอบนะ แต่ว่าเราคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับบ้านจังหวัดน่านมากกว่า เราก็เลยมีการเอาออก แล้วเราก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะลงกระเบื้องยาง เพราะว่าห้องมันเล็กด้วย แล้วก็มันก็ไม่เปลืองมากนะคะ ไปลุยกันเลยค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะห้องก่อนติดนะคะ จะเป็นพื้นประมาณนี้เนาะโอเคค่ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะลอกเขาแล้วเราก็จะติดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะติดแบบว่าเป็นแบบเหมือนขั้นบันไดห่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบด้วยว่ากาวเหนียวหรือเปล่าเนาะ แกะลอกแล้วติด เห็นเขาทำง่ายกันนะ หักง่ายมากเมื่อกี้เกือบหักอ่ะ คือเหมือนเราขยับไง พอขยับปุ๊บมันจะหักอ่ะ เดี๋ยวเราจะติดแบบ เหมือนเป็นขั้นบันไดอะค่ะ ก็คือเพื่อนๆต้องระวังนะคะ ก็คือพอดูอยู่ในกลุ่มแต่งบ้านใช่ไหม แล้วก็จะมีคนมาแชร์ให้ดู ก็เลยเอารูปเขามาเนี่ยค่ะ เขาไม่ได้ทำเป็นฟันปลาหรือขั้นบันได เขาจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต้องระวังด้วย เพราะว่ามันก็จะไม่สวยเลย เราซื้อของมาแพงเนาะ เราก็ต้องมาดู ดีๆนะคะ เวลาติดนะ มันจะได้ไม่เสียดายของ หรือมันก็ยากแหละคราวนี้เนาะ โอเค เรามาติดต่อเลยแกะปึ๊บ คือมันง่ายมากเลยกรีดนิดเดียวแล้วหักลึกเล็ก คือแบบติดได้เลย โอเคชอบ เข้ามุมก็ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ อันนี้เรากรีดไปแล้วนะ เรากรีดไปนิดเดียวแหละ หักได้แล้ว คือเขาบางมากเลย ต้องมือเบานะ ค่ะ คือแชร์ประสบการณ์ระหว่างที่ทำคือแบบเสร็จแล้ว 10 นาทีเองเอาจริงคือตอนแรกอะติดให้เต็มไปก่อนใช่ไหมไปไปมามาเปลี่ยนใจจะติดแบบให้มันแบบเป็นขั้นบันไดอะค่ะไม่ต้องเท่ากันทุกแผ่นไม่ต้องวัดอะไรหรอกค่ะก็ตามไอ้นี้เลยนะคะตามที่เราชอบเลยเป็นขั้นแบบกะๆเอาอะค่ะ คือว่ามันหักง่ายมากคือเดี๋ยวจะบอกก่อนว่าเวลาที่ติดไปอะค่ะคือติดไปปุ๊บดึงมานี่หักเลยนะคะเพราะว่าเขาหักง่ายมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาติดอะต้องติดให้ชิดขอบก่อนแล้วบางทีชิดเกินไปอีกมันเพเยอขึ้นมาเราก็ต้องดึงมาดึงมาแล้วก็หักก็แตกนะคะก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวจะมาติดให้ดูนะคะว่าเวลาติดเข้าไปเนี่ยมันจะต้องชิดแบบไหนต้องวางแบบไหนนะคะจะบอกก่อนว่าสำหรับใครที่สั่งมานะคะอันนี้คือเหลือแน่ๆคือสั่งมาเหลือดีกว่าขาดนะเพราะว่ามันมีแบบว่าเหมือนบางคนอะไปคอมเมนต์ใต้คลิปไงว่าพอสั่งอีกรอบอะสีไม่เหมือนเดิมอะไรไม่เหมือนเดิมแต่เราก็เข้าใจนะเพราะบางร้านเขาเขียนบอกไว้เลยว่าถ้าสั่งมาไม่พอแล้วไปสั่งใหม่อะโรงงานผลิตอะเขาผลิตสีออกมามันไม่ได้เหมือนเดิมเป๊ะไงมันก็กลายเป็นว่า ของที่มันขายไป 2-3 แผ่นแล้วกลายเป็นสีโดดออกมาไม่เหมือนกันมันก็ดูไม่สวยเนาะแล้วเวลาสั่งของก็สั่งมาเหลือนิดนึงนะคะประมาณนี้สำหรับเราเราว่าเหลือมันดีกว่าขาดเนี่ยค่ะเพราะว่าเวลาล็อตใหม่บางทีรอของนานมากและอีกอย่างหนึ่งโรงงานเขาผลิตเนี่ยคนขายก็อยากจะขายสีเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าบางทีโรงงานเขาผลิตอ่ะเขาผลิตแบบไม่ได้เหมือนกันเป๊ะทุกรอบเนาะอันนั้นขนาดสีนี้เราสั่งสีก้นหอยไปเห็นไหมคะมีรูปหอยซึ่งมันจะต้องเป็นสีคล้ายๆแบบสีออกน้ำตาลหน่อยๆเนาะแต่กลายเป็นได้สีนี้คือแต่สีนี้สวยกว่าเนาะมันก็ไม่เหมือนกันทุกรอบเพราะฉะนั้นเวลาสั่งของก็ระวังด้วยค่ะเราวางเขาชิดไปก่อนเลยชิดไปอย่างนี้แล้วพอชิดแล้ว นะคะเราก็วางขอบไปก่อนอย่าเพิ่งทิ้งน้ำหนักไปฝั่งนี้นะคะเราก็วางขอบให้ชิดไปก่อนไล่เขาให้ชิดไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเขาขยับยากเนี่ยค่ะดันเขาให้ชิดก่อน บางทีดันมากไปเพเยอะกันอีกอ่ะดันให้ชิดกันก่อนอ่ะพอชิดหมดแล้วนะคะค่อยทิ้งน้ำหนักส่วนอื่นลงมาหมดเลยนะคะโอเคมันจะง่ายและเร็วมากอ่ะพอเขาชิดขอบปุ๊บนะคะ ชิดขอบถูกใจแล้วเราก็ค่อยทิ้งตัว ทุกอย่างลงมานะคะประมาณนี้ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะวันนี้พื้นถูกใจมากๆ แล้วก็สะอาดมากๆเลยนะคะ ก็อันนี้เนี่ยจะไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ เพราะว่ามันเข้ากับสีบ้านนะคะ โอเคเลย คือสวยขึ้นมากๆเลยค่ะ คือดูแบบดูผู้ดีดูดีดูเข้ากับห้องขอบเทาๆเข้ากันเลยอะ่ะ คือชอบมากๆเลยนะ ผ่านมากๆ งบ 1,400 ห้องนี้ผ่านนะคะวันนี้ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เร็วมากๆเลย คือแบบปูตอนแรกๆก็เร็วอยู่ จะช้าตรงที่ว่าต่อลายอะค่ะ ต่อลายตรงฟันปลา เราจะต้องแบบกะดีๆ เล็งดีๆ บางทีมันจะเพเยอขึ้นมาบ้าง บางทีมันจะขาดบ้าง เราก็ต้องแต่งดีๆ อันนี้คือปูง่ายแล้วก็สนุกมากๆนะคะ ก็คือแบบมีกาวในตัวนะ เราปูไปเราก็รู้สึกว่ามันเหนียวเนาะ แต่เราไม่รู้มันจะเหนียวนานแค่ไหน บางทีอาจจะปีหรือ2ปีกาวมันอาจจะสึกแล้วก็ได้ อันนี้นะคะ เราชอบมากนะคะ มันสะอาดด้วยนะคะ แล้วก็ร้านนี้ที่เราเลือกคือ ความมันเงาของเขาเนี่ยคือโอเคเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถนอนเล่นอะไรได้จริงนะคะ แต่ เสือน้ำมันรอบที่แล้วอ่ะมันปูเสร็จแล้วเนี่ยต้องทำความสะอาดหลายรอบนะคะ ต้องถูก่อนนะ อันนี้ก็คือเรามันสะอาดมากๆ แล้วเราก็สามารถนอนเล่นได้เลยเนาะ สามารถแบบ เดินสบายเท้าแล้วก็มีความเป็นยางอะค่ะ ก็นิ่มเท้าดีอะไรอย่างเงี้ยเราชอบมากๆนะคะ ก็ปูง่ายค่ะ แนะนำนะคะ ถ้าใครอยากจะปูกระเบื้องยางก็เดี๋ยวร้านค้านะคะ จะให้ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ